Wealth Me Up Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงิน ให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีนะคะ ปลายสัปดาห์แบบนี้ชวนมาคุยเรื่องการลงทุนในทองคำกันสักหน่อยนะคะ ดูเหมือนว่านอกจากจะไม่สามารถขยับขึ้นได้ จากกรณีที่เงินเฟ้อสูงเศรษฐกิจชะลอหรือว่าสงครามรัสเซียยูเครนแล้ว พอมีการเปิดปุ่ม Risk on Mode ตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นทองคำก็ได้รับแรงกดดันตามไปอีกนะคะ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเหนื่อยพอสมควรค่ะ ราคาทองคำนะคะ ถ้าไปดูการเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะพบว่าเคลื่อนไหวในแดนลบต่อเนื่องเลยนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยก็ปรับตัวลงไปทำจุดต่ำสุดใหม่จากวันก่อนหน้า แล้วก็ทองคำเองหลายคนก็จับตาว่าจะยืนได้เหนือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเป็นระดับที่สูงสุดของสัปดาห์นี้ ซึ่งถ้ายืนไม่ได้ก็อาจจะมีแรงขายทำกำไรระยะสั้นเข้ามาด้วยนะคะ ล่าสุดถ้าไปดูราคาทองคำนะคะ ในตลาดโคเม็กซ์เอง ก็พบว่ายังพอเขียวให้เห็นอยู่บ้างนะคะ ไปอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสามจุดสี่ ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ขยับขึ้นมาประมาณ เก้าจุดห้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังไม่สามารถยืนได้เหนือ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐนะคะ โดยทาง YLG Bullion International ประเมินนะคะว่าราคาทองคำได้รับแรงกดดันจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะคะที่ไปอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ท่ามกลางแรงขายพันธบัตรในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยหลังนักลงทุนเองก็กลับมาเปิดรับความเสี่ยงนะคะ หรือว่ากดปุ่ม Risk on Mode อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งก็ทำให้ทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ได้รับผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ย ก็ได้รับแรงกดดันไปด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็มีแรงซื้อบ้างนะคะ มี Buy the Dip ในช่วงเวลาที่ราคาทองคำอ่อนตัวลงไปเมื่อเทียบกับตัวค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ ส่วนปัจจัยอื่นนะคะที่ถือว่ามีผลต่อภาพรวมการลงทุนก็คือตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ โดยตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานของสหรัฐเนี่ยต่ำกว่าคาดการณ์นะคะ ซึ่งกระทรวงแรงงานก็เปิดเผยนะคะว่าผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกรายสัปดาห์เนี่ยลดลงไป แปดพัน รายค่ะ อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น รายในสัปดาห์ที่แล้ว ก็ถือว่าต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน รายด้วยกันนะคะ ซึ่งปัจจัยนี้ก็กดดันราคาทองคำด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าตัวเลขผู้ขอว่างงานน้อยก็แปลว่าเศรษฐกิจสหรัฐแข็งแกร่ง ซึ่งทองคำก็ไม่ค่อยชอบข่าวดีสักเท่าไหร่นะคะ บวกกับการที่ตลาดหุ้นฝั่งสหรัฐขยับขึ้นได้นะคะ ก็ทำให้ราคาทองคำได้รับแรงกดดันค่ะ ล่าสุดนะคะ ตัวตลาดฟิวเจอร์สเปิดแล้วนะคะ ทั้งตัวดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ ก็ขยับขึ้นได้ในการซื้อขายวันศุกร์หรือว่าวันทำการสุดท้ายของสัปดาห์วันนี้เช่นกันขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐไตรมาสหนึ่งนะคะที่มีการรายงานออกมานะคะพบว่าเศรษฐกิจสหรัฐหดตัว หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะจากเดิมที่รายงานว่าหดตัว หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าหดตัวจากการประกาศครั้งก่อนเนี่ยเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งก็สะท้อนนะคะว่าเป็นการหดตัวของเศรษฐกิจสหรัฐครั้งแรกเลยนับตั้งแต่เผชิญกับภาวะถดถอยจากโควิด สิบเก้า ในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาซึ่งก็คงต้องจับตาละค่ะว่าจะส่งผลต่อทิศทางการดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือไม่ เพราะว่าการขึ้นดอกเบี้ยท่ามกลางเศรษฐกิจที่ชะลอตัวแบบนี้นะคะก็อาจจะส่งผลให้เกิดแรงกดดันนะคะต่อภาพรวมของการเติบโตได้เช่นเดียวกันนะคะดังนั้นกลยุทธ์นะคะที่ทาง YLG Bullion International แนะนำสำหรับการลงทุนนะคะก็คือถ้าราคาทองคำนะคะไปอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐควรเปิดสถานะขายนะคะแล้วค่อยไปซื้อคืนเพื่อทำกำไรช่วง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ทาง YLG ก็แนะนำเสมอนะคะว่าทองคำเนี่ยควรจะซื้อขายระยะสั้นในช่วงเวลาที่มีความผันผวนแบบนี้ แล้วก็มีในพอร์ตเนี่ยประมาณ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะนำมาฝากกันค่ะสำหรับ Pocket Idea ความรู้ฉบับกระเป๋าในวันนี้ เดี๋ยวกลับมาติดตามกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันสวัสดีค่ะ